สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับครอบครัวพาชิม วันนี้แม่จะพามาทำหมกปลาแต่ว่าไม่มีใบตองนะคะ เราก็มาหมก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 ใส่กระทะนี่แหละค่ะเราก็ไม่มีอะไรมีข่ามีตะไคร้มีลูกโดดนะคะ เครื่องปรุงเราก็จะมีกระเทียมตำกระเทียมตำข่าตำตะไคร้ลงไป แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือข้าวเบือนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงเพื่อไม่ให้ติดกระทะ ที่ขาดไม่ได้ไฮไลท์ของเราก็จะคือต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งนะคะผักชีฝรั่งเอ้ยไม่ใช่เป็นผักชีลาวพูดผิดผักชีลาว เนี่ยใบแมงลัก พอเนื้อปลาเราสุกแล้วได้ที่แล้วก็เอาผักลงไปเลยค่ะ พอผักสุกแล้วก็ประมาณนี้ค่ะหน้าตาหอมแซ่บอร่อยเวอร์ค่ะ นี่ น่าทานไหมคะนี่ ตักใส่จานก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ อร่อยมาก เอาคำเข่าตุยลงไปเลยค่ะคำเข่าตุยลงไปแซ่บแซ่บแซ่บเบิ่งคนกินนะคะพี่ออกัสกินพออกัสแซ่บบ่แซ่บ